คุณกำลังอยู่กับบทความโลกในมุมมองของ Value Investor โดย ดอกเตอร์นิเวศน์ เหมวชิรวรากร แผนการเงินตลอดชีวิตของคน Gen Z คน Gen Z ซึ่งเกิดตั้งแต่ช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบสอง หรือคนที่ในวันนี้อายุ สิบถึงยี่สิบห้า ปีนั้น ถูกนิยามว่าเป็นคนรุ่นที่เหงาที่สุด และก็ผูกพันกับสื่อสังคมยุคใหม่ที่เป็นดิจิทัลมากที่สุด พวกเขาน่าจะมีพี่น้องน้อย และเมื่อเติบโตขึ้น และมีหรือไม่มีคู่ชีวิต ก็น่าจะมีลูกน้อยมาก หรืออาจจะไม่มีเลย ดังนั้นพวกเขาจึงมักจะไม่สามารถพึ่งพาคนอื่นได้มากนักในยามแก่เฒ่า และนั่นทำให้การวางแผนการเงินสำหรับคน Gen Z เป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งยวด ก่อนที่จะเริ่มคิดการวางแผนการเงินนั้น คงต้องตั้งสมมติฐานที่สำคัญเสียก่อน เพราะคน Gen Z นั้นผมคิดว่าจะมีความแตกต่างไปจากคนรุ่นก่อน โดยเฉพาะคนรุ่นเบบี้บูมอย่างผมค่อนข้างมาก ประการแรกก็คือเราคงจะต้องกำหนดวันตาย หรืออายุขัยของคน Gen Z ว่าจะต้องเป็นประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย ปี ไม่ใช่ เจ็ดถึงแปดสิบ ปีอย่างในปัจจุบัน เหตุเพราะว่าการสาธารณสุขและสุขภาพของคนรุ่นหลังๆ ดีขึ้นมาตลอด ซึ่งทำให้อายุขัยของคนไทยสูงขึ้นเรื่องที่สองก็คือประเทศไทยกลายเป็นสังคมคนแก่ ซึ่งทำให้มีโอกาสที่เศรษฐกิจจะเติบโตช้าลงมาก และในไม่ช้าก็อาจจะไม่เติบโตเลย และคน Gen Z ก็อาจจะประสบกับการที่มีรายได้ที่แท้จริงเท่าเดิมไปเรื่อยๆ หรือถ้าจะมีรายได้เพิ่มขึ้น ก็มักจะมาจากภาวะเงินเฟ้อที่ทำให้การบริโภคไม่ได้เพิ่มขึ้น หรือพูดง่ายๆ คล้ายๆกับภาวะเศรษฐกิจของญี่ปุ่นในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมา ที่ดูเหมือนว่าคนงานทั่วๆไปแทบจะไม่เคยได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นเลยเป็นสิบสิบปี ซึ่งนี่ต่างจากภาวะของประเทศไทยในอดีต สี่สิบถึงห้าสิบ ปีที่ผ่านมา คนที่ทำงานได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นทุกปี ปีละอย่างน้อย ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป คำถามที่สำคัญก็คือคน Gen Z ที่มีสถานะครอบครัวระดับกลาง มีความสามารถระดับกลาง และจบการศึกษาในระดับปริญญาตรี หรืออาชีวศึกษา จะวางแผนการเงินอย่างไร เพื่อที่จะสามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และไม่ต้องพึ่งพาคนอื่นตลอดชีวิตได้อย่างไร สมมุติว่าชายหรือหญิงคนหนึ่งอายุ ยี่สิบสอง ปี และเริ่มทำงานในบริษัทที่มีรายได้เดือนละ สองหมื่น บาทแนวทางหรือแผนของผมก็คือให้เก็บออมเงิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทุกก้อน ไม่ว่าจะเป็นเงินเดือน โบนัส หรือรายได้อื่นๆทั้งหมดในทุกเดือน แล้วนำมาลงทุนในหุ้นของตลาดหุ้นของประเทศที่มีการเติบโตดี และจะต่อเนื่องไปในระยะยาวอย่างน้อย สิบ ปีขึ้นไป โดยที่จะต้องมีการกระจายความเสี่ยงในหุ้นหลายๆตัว และหลายๆอุตสาหกรรม ซึ่งอาจจะเป็นการลงทุนเอง หรือลงทุนผ่านกองทุนรวมในกรณีที่เราไม่มีความรู้ หรือเวลาเพียงพอที่จะดูแลติดตามหุ้นก็ได้ เราจะไม่สนใจในเรื่องของภาวะตลาดหุ้น ว่าช่วงที่เราจะลงทุนนั้น ดัชนีหุ้นตกลงมาหรือขึ้นไป เราจะลงทุนคล้ายๆแบบ ดี ซี เอ หรือ Dollar Cost Average หรือลงทุนตามเงินที่เราเก็บออมไว้ ไม่ได้ใช้ทุกเดือน ตัวอย่างเช่น ในเดือนแรก ถ้าเรามีรายได้ สองหมื่น บาท เราก็หัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือ สามพัน บาท มาซื้อกองทุนรวมหุ้นของประเทศที่กำลังเติบโตดี เช่นเวียดนาม ไม่ว่าช่วงนั้นดัชนีตลาดเวียดนามกำลังขึ้นหรือลง และก็ทำแบบนั้นไปทุกเดือน เป็นเวลา สามสิบแปด ปี ถ้าเวียดนามยังเติบโตอยู่ ซึ่งเมื่อถึงวันนั้นเราก็จะมีอายุ หกสิบ ปี และเกษียณจากการทำงาน หลังจากนั้นเราก็จะเริ่มนำเงินที่ลงทุนไว้ออกมาใช้ทุกเดือน และต่อไปเรื่อยๆ เป็นเวลา สามสิบแปด ปี ที่เรามีอายุ เก้าสิบแปด ปี ที่เราจะตาย ซึ่งเงินก็จะหมดพอดีเงินที่เราจะถอนมาใช้ในเดือนแรกหลังจากอายุ หกสิบ ปีที่เราเกษียณนั้น จะเท่ากับเงินเดือนแรกตอนเราอายุ ยี่สิบสอง ปี คือ สองหมื่น บาท บวกกับเงินเฟ้อ ที่สมมติว่าประมาณ สองจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี ก็คือประมาณเดือนละ ห้าหมื่น บาท ส่วนเงินที่ถอนมาใช้ได้ในเดือนที่สอง และต่อๆไป ก็จะเท่ากับรายได้เดือนที่สอง บวกกับเงินเฟ้อ ตามลำดับไปเรื่อยๆและเงินก้อนสุดท้ายที่เราจะได้ใช้ก่อนตายตอนอายุ เก้าสิบแปด ปี ก็จะเท่ากับรายได้เดือนสุดท้ายตอนอายุ หกสิบ ปี บวกเงินเฟ้อหลังจากนั้น ตัวเลขทั้งหมดนั้นเป็นตัวเลขจากผลตอบแทนการลงทุนในอดีตของตลาดหุ้นที่มีการเติบโตสูงต่อเนื่องยาวนาน เช่นในตลาดหุ้นสหรัฐและประเทศกำลังพัฒนาที่อยู่ในช่วงของการเติบโต รวมถึงตลาดไทยในอดีตตั้งแต่เปิดตลาดหลักทรัพย์ในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก หรือ เก้า ปีที่แล้วที่ตลาดหุ้นให้ผลตอบแทนถึงปีละประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีแบบทบต้น โดยที่ในกรณีของแผนการเงินที่ผมเสนอนั้น ผมคิดว่าตลาดหุ้นที่เราจะไปลงทุน น่าจะให้ผลตอบแทนที่ไม่รวมกับเงินเฟ้อที่ประมาณ ห้าจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ในช่วงเวลา สามสิบแปด ปีข้างหน้า ซึ่งผมคิดว่ามีความเป็นไปได้สูง และมีความเสี่ยงที่จะผิดพลาดในทางที่จะเป็นลบน้อย ถ้าจะสรุปให้เข้าใจแนวทาง และตัวเลขที่เป็นเม็ดเงินอย่างง่ายก็คือ เราเก็บเงินลงทุน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ในวันนี้ นำไปลงทุนในตลาดหุ้นที่ให้ผลตอบแทนดี คือประมาณปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ บวกอัตราเงินเฟ้อเช่น สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ คือประมาณ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เป็นระยะเวลา สามสิบแปด ปี ซึ่งจะทำให้เงินลงทุนโตขึ้นจาก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากับรายได้ แล้วเราก็จะนำมาใช้ในยามที่เราไม่มีรายได้แล้วนั่นเอง ข้อดีของแผนการเงินที่ผมคิดว่ามีหลายอย่าง อย่างแรกก็คือมันทำได้ง่ายเมื่อกำหนดเสร็จแล้ว การปฏิบัติตามแผนก็ทำได้ง่าย ไม่ต้องปรับแผนบ่อย ทุกครั้งที่ได้รับเงินรายได้มาก็ตัดออก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนำไปลงทุนในหุ้นหรือกองทุนรวมที่กำหนดไว้แล้ว สิ่งที่จะต้องคอยติดตามที่สำคัญ ก็มักจะเป็นเรื่องที่เปลี่ยนแปลงช้า เช่นเรื่องของตลาดหรือหุ้นว่ายังดีอยู่ไหมในระยะยาว ไม่ต้องสนใจเหตุการณ์หรือสถานการณ์ระยะสั้นๆ เช่นเรื่องของเงินเฟ้อ อัตราดอกเบี้ยหรือสงครามที่มักจะอยู่ได้ไม่นาน ข้อสองที่ผมว่าสำคัญมากเช่นกันก็คือ แผนการเงินนี้ปรับตัวเข้ากับเจ้าตัวของแผนตลอดเวลา เช่น ถ้าเราไม่ใช่คนที่มีความสามารถ หรือทำเงินได้มากในชีวิตการทำงาน โดยธรรมชาติเขาก็มักจะใช้เงินไม่มาก เท่ากับคนที่ประสบความสำเร็จสูง และมีรายได้มากดังนั้นการออมเงินเป็นอัตราส่วนกับรายได้ ก็จะทำให้ไม่รู้สึกว่าเป็นภาระหนัก เช่นเดียวกับช่วงเวลาที่ถอนเงินออกมาใช้ในยามเกษียณ ที่เขาไม่จำเป็นต้องใช้มากเหมือนคนที่มีรายได้มากมาก่อน สุดท้ายแผนนี้ลดความเสี่ยงที่ว่าเงินออมที่เก็บไว้ไม่พอใช้จนถึงวันตาย ซึ่งจะเป็นเรื่องที่น่าอนาถพอสมควรสำหรับเราในยามที่แก่ตัวทำงานไม่ได้ และกลายเป็นภาระของคนอื่น เช่นเดียวกับที่หลายคนชอบพูดว่า น่าเสียดาย ถ้าตายแล้วยังใช้เงินไม่หมดหรือเก็บออมมากเกินไป ไม่ได้ใช้เงินที่สมควรจะได้ใช้ แผนการเงินที่ตั้งอายุวันตายไว้ถึงเกือบร้อยปีนี้ ผมคิดว่าน่าจะทำให้เราสบายใจได้ว่าเราจะยังมีเงินใช้ได้อย่างสบายเสมอสำหรับคนที่อายุอาจจะเกินขึ้นไปแล้ว เช่นอายุ สามสิบ ปีแล้ว อาจจะยังไม่ได้เริ่มแผนการออมเพื่อการเกษียณ แน่นอนว่าจะต้องมีการปรับแผนบ้าง เช่น อาจจะต้องทำงานไปจนถึง หกสิบแปด ปี แทนที่จะเลิกตอน หกสิบ ปี หรืออาจจะต้องเก็บออมเพิ่มจาก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเวลาหนึ่ง เป็นต้นนักวางแผนการเงินส่วนบุคคลตามมาตรฐานจำนวนมาก อาจจะบอกว่าแผนนี้เสี่ยงเกินไป เนื่องจากลงทุนในหุ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ผมคิดว่าในระยะยาวจริงๆ เป็นเวลากว่า สามสิบ ปีขึ้นไปนั้น หุ้นในประเทศหรือตลาดหุ้นที่ดี จะให้ผลตอบแทนที่สูง และมั่นคงมาก ไม่แพ้กับพันธบัตร หรือสินทรัพย์อย่างอื่น โดยเฉพาะถ้าเราวางโครงสร้างการลงทุนในหุ้นให้ปลอดภัยพอเหนือสิ่งอื่นใดก็คือเราคงไม่รอจนกว่า ยี่สิบถึงสามสิบ ปี ที่จะบอกว่าแผนหรือตลาดหุ้นผิดพลาดที่จะต้องแก้ไข ว่าที่จริงผมคิดว่าส่วนใหญ่แล้วพอเราทำไปได้สัก เจ็ดถึงแปด ปี เราก็จะรู้และมั่นใจว่าเรามาถูกทางหรือไม่ คุณสามารถติดตามรับฟังบทความเสียงประจำสัปดาห์โลกในมุมมองของ Value Investor โดย ดอกเตอร์นิเวศน์ เหมวชิรวรากร พร้อมข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับการลงทุนได้ที่ Facebook Vietnam Value Investor เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เวียดนาม วี ไอ ดอท คอม และ YouTube ที่ช่อง Vietnam วี ไอ ค่ะ